สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุคนมื้อนี้กับพบพอกันคือเก่ามื้อนี้ก็พาพ่อแม่พี่น้องซอกอยู่หากินคือเก่าพี่น้อง บ่ได้ไปทางใดดอกมื้อนี้ก็มาหน้าทาเบิลเพิ่น ตอนนี้ทาเบิลกำลังสิลงไปงมหอยพี่น้องเอาโชว์สิมือดู
เอางมมึงดู
ได้หอยจากโตมื้อนี้ งม
งมมึงดู เหยียบถือกี่บ่
งม ทาเบิลกำลังงมพี่น้องใช่ โอ้ยยังสิมีการเล่นอยู่ทาเบิล
งมจุบดีฮะ
งมจับดีงมจับดี
มันงมหอยได้เด้อเบิ่นเลย
หางหาบ่เห็นอยู่ เออเบิ่งอันนะ พระเอกเฮาพี่น้องพระเอกงมหอยได้แล้วบ่โอ้ได้ซองโต บ่ธรรมดาได้เพิ่นนี่ มันใช้คุ เดี๋ยวให้อันนะพระเอกเพิ่นงมก่อนพี่น้องพอคอมสิลงงมนำหลัง โอ้มาดยางเพิ่นก็บ่ธรรมดาสโลว์โมชั่นขนาดเอางม ไอ้แหละโอ้ โหชงคือมานเนาะ มานมานเพิ่นนี่ งมงม
ส่งติดต่อยังไง
โอ้เพิ่นชูขึ้นมาอีกแล้ว ได้ซอง เก่งหลายเก่งหลายทับเบิลนี่
อย่าไปไกลปะนั้นฮะ
ผู้เพิ่นงมเพิ่นก็เลาะอยู่พี่น้อง ใช่โอ้ในมือเพิ่นเพิ่นอ้าง งมงม ไปทางได้อะนะ
นี่งมแถวนี่
งมทางใกล้ๆนี่
งมแถวนี่
เอองมงม ผู้เพิ่นงมกันลีลาขนาดพี่น้องเอ้ย นะ เพิ่นยังเห็นลิ้นอยู่ตามภาษาของเพิ่นอะไรพี่น้อง ลีลาขนาดพระเอกเฮาอ่ะงมงม งมโลด
ลอย
อืม
หอยขักหน่อย
โอ้ยโอ้ยน้อยๆตัวก็สิเอาทีเดียวนี่
เออ บุย ได้แล้ว
ได้แล้วบ่
เออได้ตัวใหญ่
ตัวใหญ่
มา
ผู้คนผู้งมก็ได้พี่น้องเอ้ยผู้คนงมกำลังตั้งใจงม หุ่นน่ะ
มันเสียให้กระเทือนให้
พูดได้แล้วบ่โอ้สมานเลยทับเบิลนี่
โดยหา
ไปลงก่อนพี่น้องบาทนี่
ไปไปเปิดหำหนัก
ลง ลงก่อนลงก่อน
แม่ก่อน
อย่าไปลง
งมหอยก่อน
โอ้ย
อีสายคือมันมีบาทนี่ บักเบิดบักเบิ้ลนะมันงมหมาน
ระวังตะลิงเลิกเด้อเด้อเด้อ
ถ้าก็ได้หนึ่งหน่วย
อย่าลงจี
ได้หนึ่งหน่วยใช่ไหม โอ้ไปแล้ว หนึ่งหน่วย
ว่าอย่าอย่าดังแท้
ว้าย บอกละเอียดเลย เยี่ยวดังแท้
แม่
สาม
ดูนี่ นี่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 เลยมาโคใหญ่ โง่โง่ทันบ้า ใหญ่ มาโคบ้า
อื
นะ
ม
เรียบเบิด ไปตัวแล้วเนี่ย มันเรียกว่าตัวเจ้าแม่ อ่า แม่
อืม
ไปไป ไปเอา เราต้องดีเลยหนามแล้วต้องดีเลยหนามไม่เจ้า ไม่มีเคบ่มันฮะ ไม่มีเคบ่
งมหา งาน นี่พี่น้อง ขนาดทำงมผมบ่ได้ลอย เอาไปลอยหาพี่น้องไอ้งมไปเลยล่ะ
ต้องขี่เลยหนามคือ
งมไปเลยกินแล้วงมไปเลย
เจ้า
งมงมไปกินห้อยนั่นน่ะ
เฮ้ย
เป็นห้อยนั่นน้องเต็มนั่นเป็นลูก ลงเลิกเด้อลงเลิกเด้
ใหญ่บอลพี่น้องใหญ่บอล
อ
ใหญ่บอลมาทางนี้
ย่า ย่า ไม่กลัว
ใหญ่บอลหานี่ข้อละบาทหนึ่ง
น่าน่าน่า
สอง
อย่าลงดีด้วยนะ
สาม
เก่าอย่าลงดี
โอ้หอยนี่ก็ลายได้พี่น้องโหมาสามบาทสี่
ไอ้นาง
อืม
เจ้าเนี่ย
หลายหลายหลายโอ้
มันนั่งเขามันอยู่
อืม นางงมอยู่บอนเก่าพี่น้องคือคือว่าเอาบังห้อยมาตอกไว้ ทางลายรีบห้อยนี่ โอ้ โอ้มาครับเบิดแถวนี้ผมมีลาย
กระโดดไปก่อน
นี่
น่าน่า
นี่ นี่
แต่ลุงตีมี มีได้ก็เดือดลุงบี
ได้มีหลายได้ไปนั่นพี่
ลายบ่
ให้ให้
เออไม่ใช่คู่ไม่ใช่คู่
ให้ แม่ไฟไฟ
น่ะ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 
แน่หัวเหีย
ว่าได้
หัวเหียบ่
อืม
งมเบิด โอ้หัวกองกองอยู่เลยนี่
ว่าได้เดียวเจ้า
กองกองเจ้า น่ะงัดหลุดมือไปนะงมดู
มาก่อน
โอ้ย งมง่ายลีหอยกันได้ เกี่ยวเอาเกี่ยวเอา โอ้
เอาก็งมมันเอาก็งม
เออ
ง่ายคือกัน
งมง่ายกันตัวเต็มกำบ่
หมดแบบ
นี่
ไหนอ่ะ
นะ เต็มกำนะเฮานี่
หาความหมดเป็น
ลงลึกลงลึกลงลึกลง
งมงม
ไอ้แล้วอ่ะ ไอ้ว่า
เอ้โอ้ลุไป
นั่น
นี่เห็นแล้
นั่นโอ้บักลอยกับงมหอยได้คือกัน
ว เย้ ได้กิน
โอ้ เฮียเลยบ่
อะไรยัง ไอ้แก
ถ้าเบิ้ลงมเดินเพิ่นเอาขึ้นได้เถื่อ
งมเลย
งม
ฟังแต่ว่างมนะกว่า
งมงมโหงมบ่เอา
น้ำเลิกทำมันเพียงคอจะลงลูกเพียงเพียงคอบนนั้นมันเลิกลงลง
อยากรู้กี่
เอองมเพียงเอาใหม่นั่นแหละ
ไปไหน
เพียงเอาใหม่
แพ้
อืมตัว
ไป
มันลง
หอย
เลย
เลิกได้
ทำไมอ่ะ
ส่วน
เดี๋ยวต้องดีเลยนะบนไหล
อ๋อตัวหอยนะพี่น้อง จิ้มจิ้มอยู่
เดี๋ยวต้องดี
พี่เบิ้ลท่านนี่มากินนี่
เดี๋ยวต้อง
ถ้าเบิ่นงมมันนี่เนี่ย
ดีเลยนะ
งมมะลิบ่เอา
เดี๋ยวต้องดี
งมเชื่อ มันนำสีขาวปากลูก
เดี๋ยวต้องตี เลยนะบ่ เป็น ฮะ
ถูกทางนี้ถอกแล้วบ่ทางนี้ฮะ
ใช้ใช้แกงนั่งโมเดียวอยู่
งมบ่งม เฮียเชื่ออยู่กล่องอยู่ด้วย
บ่มี
ภาษาเมืองโดยเพาะ
เดี๋ยวต้องดีไอ้หมามูเต่า เดี๋ยวต้องดีไอ้หมาบ่เป็นยัง
ทำบ่งมบ่ยาลูกงมบ่เป็น บ่งมบ่ยาบ่งมบ่ยา
อย่าง
งมบ่ได้งมบ่ได้ฮะ ให้เบิดงมอย่าไปลงทางนั้นนะบ่ได้เลิกเด้อ
อ่ะ
งมบ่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 อีนี่บ่นั่นเป็นลูกเด้อ
โอ้หอยหอยธรรมดา
จะเอาต้อง เล่น
กูไปกินทั่วห้าเลยปะ
นะ
ห้าเลยไปกินทั่ว
หม้อ อยากกินหมก หมัก หมักฮันเตอร์
นี่หลุดมือซ้ำ
แล้วลุงกินยัง หน่อยงาน อยากลองงาน
เราได้บักแตงเราเห็นบ่
เป็น ถามว่า
อย่าลงไป
อยาก หมักหอยใหญ่ ไปไปเลยเลย ลอยเลย นั่งได้แล้ว
คุยหน่อยคุยอย่างงมพี่น้องเอ้ย
เอางี้มันก็บ่นี้
งมมวนขนาด
พูด เดินลงไปได้เลย
โดดลงน้ำไปได้เลย
ได้แล้ว ฮะ แล้ว ลุงตีเลยน้ำได้เลย แล้วลุงตีเลยน้ำอีกก็ แล้วลุงตีเลยน้ำอีกก็ แล้วลุงตีแหละ
เด็กโตเลยเดียวนี่
ดึน ดึนดึนดึ
อืม
น ตื่
ขึ้นมาขึ้นมาน้ำท่วมคอเลย
น ให้ปะ ลงสีเขาอยากไหนเป็น แต่ลงสี หนามอะไร
เราเมื่อไปแล้วปะ เมื่อเมื่อเมื่อถอดปากแล้วปะจะไปลงทางนั้นนะถ้าเบิ้ลเลิกเด้อ
ไปเรื่องหมาก็อยาก
โอ้พี่น้องเอ้ย
บง วันนี้ มองยัง
เอางม
มองมองยังบ่ทันได้หอดไปเมื่อแหละ
เก็บสำสำเก็บแต่บอลเก่าพี่น้อง
อยากกิน
ตอนนี้ก็ได้หลายเติบแล้วพี่น้องเดี๋ยวพอคอมมันนี้ สิงมเอาหลายๆพี่น้องมันนี้งมหลายๆเอามือปล่อยนำ ปิดท้ายพี่น้องพอคอมพอสำนีแล้วพี่น้องเอ้ย งมไปงมมากับพ่อ <laughs> พ่อเอกมันรักลูกทุ่งพี่น้องเอ้ยปบก่อน <laughs> พอจะลายๆพี่น้อง หักพ่ออะนะ พ่อเจะคล้าของน้องเพิ่นบักเหย้าพี่น้องบักเหย้า <laughs> จังได้คลิปวิดีโอเฮาฮอดนี้ได้ลาพี่ลาน้องลงแต่เพียงส่ำนี้พี่น้องพ้อกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สบายดี